ตอนแรกที่แบบได้ฟังปัญหาว่ามันมีเกิดปัญหานี้อะไรอย่างเงี้ยก็เราก็นอยกันเหมือน
มีความแบบวิตกกังวล กลัวไหมคะพี่
มาก มากครับ
สวัสดีค่ะนะคะ
สวัสดีครับพบกับพวกเราสองคนเช่นเคยนะฮะกับรายการเจาะประเด็นข่าวนะฮะก็มาพบกับเรานะฮะนิกกี้ครับ
ค่ะ เจาะประเด็นข่าวนะคะ ปิงปิงค่ะ
อ่ะวันนี้นะฮะเราก็จะมาพูดถึงประเด็นวงการบันเทิงอืม
เพราะว่าช่วงนี้นะคะต้องบอกเลยว่าจะใกล้สิ้นปีแล้ว
อืม
เหล่าคนบันเทิงเนี่ยก็จะตบเท้า
อืม อ่า
เตรียมตัวเข้าสู่ประตูวิวาห์ค่ะน้องนิก
ใช่แล้วไปแล้วก็คือมีนาตาลีกับณอิทธิกร
เมื่อวานเลย
เมื่อวานสดสดร้อนๆ
สดๆร้อนๆนะคะ
อ่ะ แต่ว่ายังมีอีกหลายคู่เลยคุณผู้ชมที่จะแต่งงานนะฮะไม่ว่าจะเป็นเก๋ชลดาที่เรา
พี่เกศชลดาที่เราเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ
ปล่อยพูดไปแล้วนะฮะแล้วก็จะมีพี่กวางเอบีนอมอล
อันเนี้ยคู่นี้ก็รักหวานนะพอล่าสุดไปเจอกันที่ช่องหนึ่งที่
เออ
PPTV งานบวงสรวงเขามาด้วยกันดูแลรับส่งหวานเตรียมงาน
อืม อืม แล้วก็จะมีพี่หญิงรัฐา
หญิงคถาเนี่ยเขามีวี่แววว่าต้นปีหน้าเนี่ยแน่นอนปี 63นะคะ
อืม อ่า อ่า แล้วก็จะมีคุณมิวนิษฐานะคะที่
โดนขอไปแล้วเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานไปเรียบร้อยแล้วนะคะหวานหวาน
เออ อืมแต่ก็คืออย่างมิวนิษฐาเนี่ยเขาก็จะมีแบบว่าเฮ้ยจะแต่งได้หรือยังเพราะว่าเขาก็ต้องรอให้ แมทกับสงกรานต์แต่งก่อนหรือเปล่าคือความเชื่ออืม
มี เนี่ยแหละปัญหาเพราะว่าความเชื่อของว่าต้องให้พี่แต่งก่อนน้องแต่อย่าลืมนะคะว่าเขาแต่งไปแล้วรอบหนึ่งกับคุณแอฟ
เออ เออ เออแต่เราก็ต้องมาคอยติดตามชมว่าเขาจะแต่งกันก่อนหรือแต่งหลังระหว่างมิวนิษฐากับแมทภีรนีย์ก็คือเขาเป็นเพื่อนแก๊งเดียวกันนี่
แต่เขาก็มีกระแสอีกนะว่า
เออ
คุณสงกรานต์จะแต่งกับแมท
อ่ะก็นั่นแหละ
นี่เคยได้ยินมาหรือเปล่าล่ะกระแสนะ
ก็ เคยได้ยินมาเหมือนกันก็คือข่าวลือเนี่ยล่าสุดเนี่ยทางนักข่าวนะฮะก็ได้ไปสัมภาษณ์ว่าเฮ้ยน้องแมทจะแต่งกับสงกรานต์แล้วหรือยังก็คือด้านแมทเนี่ยก็เขาตอบกลับมาว่ายังไม่อยากให้สัมภาษณ์ในเรื่องนี้เพราะว่าเกรงใจเพื่อนเพื่อนที่มายืนอยู่ข้างๆเพราะว่าเขาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับละคร
ค่ะ เออ มายืนอยู่ข้าง เรื่องงานด้วยเรื่องละครด้วย
อ่า เขาก็เลยยังไม่ให้สัมภาษณ์เขาบอกว่าเอาไว้โอกาสหน้าที่แบบว่าแมทออกงานดีกว่าอืม
ไปงานอีเวนต์ของเขาเองนะและอีกคู่หนึ่งนะคะสิริต้าเจนเซ่น
อ่า อันนี้นะคะคู่นี้ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นคู่ที่หลายๆคนให้ความสนใจมาเหมือนกันเพราะว่าตอนนั้นก็คือถูกฝ่ายชายก็คือคุณกรณ์ณรงค์เดชนะ
เออ
คุกเข่าขอแต่งงาน
ขอนะที่ต่างประเทศวิวเวิลด์สวยมากเขาบอกว่าทำสุดเซอร์ไพรส์เลยสำหรับสาวสิริต้าที่ทำแบบอึ้งไปเหมือนกัน
เอ อ อืม อืม อืมนะคะเราก็ต้องมาคอยติดตามชมนะคะว่าจะมีคู่ไหนแต่งก่อนแต่งหลังนะคะแต่ที่แน่นอนก็คือมีนาตาลีนะ
นะคะ ที่เราพูดมาเนี่ย
แต่งแล้วกับ คุณเขาเรียกว่าคุณโดมกับเมทันแต่งไปแล้วนะคะ
แต่งแล้วนะคะแต่ก็เดี๋ยวจะแต่งตามมาก็จะมีคุณต้าวริศอย่างที่บอกไปมี
อ่า
โยเกิร์ตพีเค
โยเกิร์ตอืม
นะคะมีคุณเก๋ชลดา
อืม
นะคะแล้วก็มีพี่กวางเอบีโดมอลนะคะแล้วก็
อ่า หญิงรัฐา
น้ำหวานแล้วก็คุณหญิงรัฐานะคะ
อ่า
ตามมาหลายคู่แปลว่าเป็นปีแห่งความรักเป็นปีแห่งฤกษ์ดีสำหรับหลายๆคู่คนวงการบันเทิง
อ่า เออ อืม อ่ะเดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดจากคุณเตาวริศดีกว่าว่าเขาจะให้สัมภาษณ์ว่าไงบ้างกับการแต่งงานนะคะ
ว่าไง ค่ะ
ตอนนี้ใกล้แล้วครับก็จริงๆก็ 50%
50%
แต่ทุกอย่างมันเหมือน plan ไว้หมดแล้วอะเหลือแค่ประกอบทั้งหมดมารวมกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ค่ะ
กำลังจะเข้าไปเชิญผู้ใหญ่หลายๆท่านทุกๆท่านแหละที่มีบุญคุณกับผมแล้วก็ที่ผมนับถือแล้วก็รู้จักทุกท่านอะไรเงี้ยก็กำลัง
อืม อืม
พิมพ์รายชื่ออยู่แล้วเข้าไปทีเดียวครับ
ค่ะตอนนี้ list รายชื่อไว้ประมาณเท่าไหร่คะแขก
จริงๆตั้งไว้500คนแต่ว่าตอนนี้มันก็คงอาจจะเกินแหละ
อืม อืม
เราก็ใครที่ไม่ได้เชิญหรือว่า ตกหล่นยังอะไรยังไงกราบขอโทษด้วยครับเพราะว่าก็
ค่ะ
เยอะเหมือนกันเพื่อนๆก็เยอะผู้ใหญ่ที่นับถือเลยท่านก็เยอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ก็พยายามที่จะให้ครบทุกท่านครับ
อืมในงานมีธีมไหมคะพี่วางไว้กับคุณภรรยายังไงบ้างคะพี่
จริงๆก็มีแต่ว่าฝากไปดูในงาน
เออ
ครับผม
ค่ะ
คือก็ไม่ได้แบบหวือหวาว้าวอะไรมากหรอกแค่
อืม
รู้สึกว่าตามใจเจ้าสาวว่าเขาอยากได้แบบนี้เราก็ปล่อยให้เขาทำไปแล้วก็จัดให้อย่างที่เขาชอบอะไรเงี้ยแต่ก็พื้นๆไม่ได้มีอะไรพิเศษมาก
แบบนี้แบบนี้ อืม ค่ะ เขาบอกว่าช่วงแบบจะใกล้ๆงานแต่งเนี่ยเจ้าบ่าวเจ้าสาวจะมีความแบบวิตกกังวลกลัวไหมคะพี่อืม
มาก มากครับ ตอนมั่นเนี่ย ผมก็กังวลไปรอบแล้วเพราะว่าแต่เวลาเสร็จงานแล้วเนี่ย
ค่ะ
ผมอาเจียนเลยนะ
อาจจะ
คือเหมือนแบบ
ถึงก็แบบไม่สบายอืม
ยกภูเขาออกจากอก คือมันเครียดไงแล้วมันกังวล มันกังวลว่ามันจะดีไหมแล้วเราจะดูแลเขาดีไหม take care เขาดีไหมกับแขกที่มาอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ผมจะเป็นเรื่องกังวลว่าแบบ
อ่าอันนี้คือความกังวล ค่ะ อืม
จะดูแลคนที่มาดีไหมมากกว่าฮะ
ค่ะ เขาบอกเห็นไหมคะเขาบอกว่าก่อนที่จะมาแต่งงานเนี่ยมีความกดดันค่อนข้างสูงเหมือนกันทางเจ้าบ่าวแล้วก็เจ้าสาวน้องนิก
อ่า เรา อืม อืม อ่าก็คือหลายๆคู่เขาก็แบบว่าซีเรียสเนาะแต่งงานทั้งทีทั้งชีวิตเขาก็ต้องแบบจุกจิกนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
นะ เต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชุด
อ่า
เรื่องการ์ดเรื่องอาหารเรื่องแขกเรื่องของชำร่วยเรื่องของรับไหว้คือมันจิตปาถะตรงนี้มันเลยดูค่อนข้างแบบว่าซับซ้อนซ่อนเงื่อนและทำให้เกิดความตกวิตกกังวลระหว่างทางเจ้าบ่าวและก็เจ้าสาวด้วยนะคะ
เรื่องแขกอืม อืม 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 อ่า อืม
ก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันขอให้มันผ่านพ้นไปแล้วก็ขอให้เป็นวันดีๆสำหรับทั้งคู่
อ่า อ่าเดี๋ยวเราไปฟังอีกหนึ่งคู่ดีกว่าที่แฟนคลับเนี่ยให้ความสนใจมาเหมือนกันก็คือคุณโยเกิร์ตกับพีเคนั่นเองที่กำลังมีกระแสมาว่าเขาจะแต่งงานแล้วเขาเตรียมงานไปถึงไหนแล้ว
มาก แล้วคู่นี้หนักใจมากหนักใจยังไงเดี๋ยวไปฟังคุณโยเกิร์ตค่ะ
อืม อ่า
เรื่องโรงแรมเรื่องวันมันยังไม่ confirm อ่ะเราก็เลยแบบยังไม่กล้าพูดได้เต็มปากแต่เอาเป็นว่ายังไงก็ต้องเกิดขึ้นต้นปีหน้าแน่นอน
เห็นเขาบอกว่ามีการเปลี่ยนโรงแรมเกิด
ตอนแรกที่แบบได้ฟังปัญหาว่ามันมีเกิดปัญหานี้อะไรอย่างเงี้ยก็เราก็นอยกันเหมือนกันเพราะเราตั้งใจจะแบบจัด
จากที่นี่
จัดที่นี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ในเมื่อมันไม่ได้อย่างเงี้ยเราก็ต้องหาหนทางแก้ไขอื่น
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็คิดว่าน่าจะต้องเปลี่ยนโรงแรมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะแล้วที่ปัญหาที่เกิดนี้พี่เคได้เข้าไปคุยกับทางตัวโรงแรมแล้วก็ได้ปรึกษาพี่เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะก็คุยด้วยกันเราก็คุยกันตลอดแล้วเราก็รู้สึกว่าทางออกที่ดีที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องเปลี่ยนโรงแรมดีกว่า
อืม การเปลี่ยนโรงแรม ตอนนี้ได้ที่เปลี่ยนโรงแรมไม่ได้โรงแรมใหม่ยังไงพี่
ยังไม่กล้าพูด100%เดี๋ยวรอให้มันฟันธงหรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบเป็นลายลักษณ์อักษรแน่นอนดีกว่าแต่อย่างที่บอกปีหน้าต้นปีหน้าแน่นอนด้วยความที่โรงแรมมันยังไม่
อืม ไม่นิ่ง
เราก็ยังไม่กล้าพูดเดี๋ยวเราต้องไปแก้ข่าวอีกอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวรอให้ทุกอย่างมันลงตัวก่อนแล้วเราค่อยบอกทีเดียวละกัน
ค่ะ อือฮึ แต่อย่างเรื่องตรงตรีมเหมือนกันพี่เพราะว่าดาราบางคนก็ลุ้นแล้วเพราะพี่เคก็เพื่อนเยอะเราก็เพื่อนเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ
เรื่องธีมมีวางไว้ยังไงบ้างคะพี่
เรื่องธีมมองเป็นคร่าวๆค่ะแต่ว่าอย่างแรกเลยโยคิดว่ามันน่าจะต้องสรุปเรื่องโรงแรมให้ได้ก่อนแล้วทุกอย่างมันจะชัดเจนขึ้นแต่ว่าอย่างอื่นเราก็มองเราก็แบบดูคุยหรือว่าเออใช่ดูเป็นแบบทีละนิดทีละน้อยไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ดูภาพรวมไภาพรวมไว้ก่อน
เราก็ไปฟังจากปากโยเกิร์ตมาแล้วนะคะ
อืม โอ้ค่ะของปัญหาของคุณโยเกิร์ตเนี่ยจะเป็นปัญหากับเรื่องโรงแรมสถานที่จัดงานเพราะว่าโรงแรมแรกที่จองไปที่จะจัดงานแต่งงานเนี่ยน้องนิกโดนเลื่อน
อืม อืม อืม
แล้วก็โดนเปลี่ยนเพราะว่าวันและเวลาไม่ได้ก็เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่ด้วยนะคะให้แต่ปีหน้าต้นปีแต่งแน่นอน
เออ อ่า อ่ะเราก็ต้องมาพูดถึงเรื่องนี้กันเหมือนกันเพราะว่า
ยังไงคะน้องนิก
บางคู่นะคะแต่งงานไปแล้วกระแส
หายออกไปจากวงการก็มีนะ
drop เออ เออ
บางคนอยากจะแบบว่าทำธุรกิจส่วนตัวแล้วก็อยากจะอยู่กับ
อืม
คุณสามีคุณภรรยาไม่อยากจะเข้าว่าข้องแวะกับวงการบันเทิงมีหลายคู่มากๆเลยเดี๋ยววันนี้จะมาวิเคราะห์กันละกัน
อืม อืม อ่า เออ
ว่าคู่ไหน
อืม
หรือว่าคนไหนที่จะหายลบเลือนออกไปจากวงการบันเทิง
อืม เออ
ในมุมมองของน้องนิกน้องนิกว่าคิดว่าใครคะ
อ่ะแต่ถ้าอย่างถ้ามองผิวเผินนะก็คืออย่างตาวลิศโยเกิร์ตพีเคนะคือเขาอาจจะเรื่อยๆก็คือ
ไม่หายหรอกเพราะเขามีละครอยู่แล้ว
ไม่หาย ใช่อย่างพีเคเขาเป็นพิธีกรโด่งดังอยู่เออ
โอ้เขาพิธีกรอีเวนต์แบบนะต้องให้เขานะ
อ่าเขาอาจจะคงอยู่ในวงการบันเทิงแบบเรื่อยๆอ่ะอืมแต่ไม่
ค่ะไปเรื่อยๆก่อน
drop ไม่ drop คู่นี้ไม่ drop อย่างโดเมทันก็อาจจะเรื่อยๆเหมือนกันเนาะ
โดมอ่ะเขาคอนเสิร์ตก็ล่าสุดก็เพิ่งขึ้นไปอ่ะเนาะไปเป็น
อืม อืม
guest ของ25 ปีไม่มีเกรงใจอะไรสักอย่างอะเนาะก็เพิ่งขึ้นไปก็
เออ
เมนให้เขาก็มาแบบเซอร์ไพรส์นะคุณแบบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่ว่าถ้าไม่มีคอนเสิร์ตอ่ะ
อืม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  ก็หายเอออย่างนะอย่างนาตาลีเนี่ยก็อาจกลัวกลัวอาจจะ
ก็หายก็ แวบไป
drop จากวงการเพราะว่าตอนก่อนที่เขาจะแต่งงานเนี่ยเขาก็เงียบๆมาสักพักแล้วนะแต่ก็กลัวว่าเขาแต่งงานเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเฮ้ยเขาอาจจะไปทำธุรกิจส่วนตัวหรือเปล่า
อืม พี่ว่านาตาเลีย
มีสิทธิ์ใช่ไหม
ไป
แล้วก็มีอย่างกวางเอบินอมอลกับน้ำหวานซาซ่าอย่างน้ำหวานซาซ่าเนี่ยเขาก็ยัง
เขามีละครแต่ตอนนี้เขาไปเป็นฟรีแลนซ์แล้วเขารับเองเขาไม่ได้มีสังกัดเขาก็
เออยังมีละครอยู่ อืม อืม
อาจจะมีละครแหละแต่เราก็จะโดนติดตามผลงานกันไปแต่ด้านพี่กวางเนี่ยเขาก็จะมีผลงานกับการแข่งรถเขาก็จะมีเป็นอีกสายหนึ่งไปอะแต่ถามว่าหายจากวงการบันเทิงไหมวงการเพลงเขาก็ยังทำอยู่
อืม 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 อ่าแล้วอย่างพี่หญิงรัฐาเนี่ยอ่ะส่วนตัวนี้ว่าพี่หญิงไม่
นะ
drop
ไม่ต้อง
ไม่ drop เอาจริงๆเขาคือเขาขึ้นตัวแม่แล้วนะ
แต่เขาอะ
อืม
จะโดนสามีคุณแฟนเขาเนี่ย
อ่า
ไฮโซตุลเนี่ย
อ่า
อาจจะชวนไปงานการกุศลบ่อยขึ้นไปวิ่งไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ชอบเป็นสายออกกำลังกายเป็นอย่างนั้นไปแต่หนิงรัฐาไม่ขายเพราะว่าเขาเรียกว่าคุณภาพทางด้านการแสดงของเขาอะยังเต็มเปี่ยมอยู่
อ่า อืม ออกกำลังกายอืม อืม อืมอืม แต่คู่นี้สิคุณแม่
ยังไงคะ
มิวนิษฐาเพราะว่าเขาเป็นนางเอกก็คือเบอร์ต้นของช่องสามหรือเปล่า
ฉันว่า
อ๋
เพราะว่าสังเกตปะ
อ อืม
ครอบครัวเนี้ยมักจะให้แฟนหรือว่าภรรยาเนี่ย
อ่าอยู่สบายสบายเออ
หยุดสบายแล้วก็ไม่เพราะคุณแอฟทัศออนเนี่ยก็
อ่า หยุด
หายไปเลยนะคะ
อืมก็มีสิทธิ์
รับรับโฆษณาตัวเดียวแล้วก็หายไปเลยนะคะ
อืมแต่ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีเงินนะที่ไม่รับเขามีเงินใช้นะเออแต่เพ
อุ้ยเขาอยู่สบายเออ ถึงจะรับไม่รับอะเขาก็คุณสามีเขาเลี้ยงได้ไงนะ
อืม อ่าอย่างศิริต้าล่ะ แต่ว่าศิริต้าอาจจะไม่ drop หรือเปล่าเพราะว่าเขาคือลอยลอยฟ้าแล้วอะ
เขาลอยแล้วเพราะว่า
อืม
ถึงสมมุติถ้าแต่งงานกับคุณกรณ์จริงๆอ่ะน้องนิกคุณกรณ์ก็ยังให้ได้เพราะคุณกรณ์ก็จะเป็นคนของในสังคมของวงการบันเทิง
อืม เออ
ก็แล้วก็ยังอยากเรียกกระแสของคุณสิริต้าอยู่แล้วคุณสิริต้าก็ยังจะมีละครเนี่ยเล่นกับคุณจุ๋ยก็จะมาปะทะกัน
อืม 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 อ่ะอันนี้น่าจะเลิศนะคะ
นะคะ
เราก็ต้องมาคอยติดตามชมกันนะคะว่าคู่ไหนแต่งงานไปแล้วจะ drop หรือจะรุ่งนะเราก็ต้องมาคอยติดตามชมนะคะยังไงทางทีวีพูลก็ต้องเป็นกำลังใจให้ทั้งหมดที่เรากล่าวชื่อมาอืม
เอาขอให้แบบว่าผ่านเขาเรียกว่าเป็นวิกฤตช่วงงานแต่งอ่ะพูดกันง่ายๆนะคะขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีแล้วกันนะคะเราทั้งสองคนเนี่ยก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคู่เลยทีเดียว
วิกฤต อืมค่ะ อ่ะ
นะสำหรับวันนี้น้องนิก
ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับ
ค่ะ อาทิตย์หน้าเราจะมาต้องมาแซ่บกว่านี้แน่นอนเพราะว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยโปรยๆไว้ก่อนว่าจะมีประเด็นของคุณเวีย
อ่า โอ้
คุณแท็คภรัณยู
โอ้
โอ้ย
แซ่บ
แซ่บเดี๋ยวเราจะรวมเป็นต้มยำมาให้เลยแล้วก็รวมสรุปข่าวมาให้แต่วันนี้ล่ะก็ขอตัวลาไปแล้วค่ะพบกันใหม่นะคะในอาทิตย์หน้าสวัสดีค่ะ
อ่า อ่า สวัสดีครับ